คนต่อไปเชิญครับเชิญนั่งครับเป็นไรป่ะไม่เป็นไรเชิญนั่งครับเอนนีน่ตาคุณเป็นอะไรอ่ะมองเห็นไม่ชัดแค่อักเสบนิดหน่อย จะหมอว่าตาคุณบอดเนไอ้หมอบอดตาอะไรถ้าตาผมบอดผมจะเดินข้ามถนนไม่ได้ยังไงถนนต้องปาดเลนผมต้องมาเชิญโชครถสิบล้อรถบัสรถเบนซ์รถเก่งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ฮะไม่ได้แดกคุณรอกนี่ยังไม่รวมเกาะกลางอีกนะทำไมคุณไม่ข้ามสะพานลอยล่ะครับเมีสะพานลอยห้ก็ไม่รู้สัตว แต่คนอย่างผมมีศักดิ์ศรีพอถึงยังไงผมก็ไม่ข้ามสะพานลอยทำไมไม่ข้ามหลหรอครับนักเลงอย่อมไม่ข้ามหัวกันเอางี้ถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจตาคุณหน่อยแล้วกันไม่มีปัญหาม,มันจ้าซะเหลือกเกินแม่แสงไฟมันแทงเข้ามาในตา ขึ้นสองนาน,น,านตาจะบอดแต่ถ้าตาผมไม่พลาดน,นานๆจะเป็นหลอดสิน,นัน่นมันกินเข้าไปในดวงตาทำอะไรอย่หมออ๋อไม่ต้องตกใจครับเดี๋ยวหมอจะใช้ในาฬิกาเนี่ยทดสอบความไวประสาทต,ตาคุณออหืน <c oughs> าฬิกาสีแดงซะด้วยเป็นสีที่โปรดปานเดี๋ยวคุณมองตามนาฬิกานี้นะครับไม่มีปัญหาหรอกหมอ แต่ขอเตือนคุณหมอไว้ก่อนนะครับประสาทตาผมไวมากแฝงเร็วเดี๋ยวจะหาว่าผมมจะรังแกหมอพร้อมนะครับไปพ่อแลครับพ่อแลครับโอ้ยคอจะเคดตายแมผมบอกแล้วไะครับ เดี๋ยวผมอ่อยให้นะครับอืมนี่คุณฟังหมอนะมันเป็นไปไม่ได้นะที่คุณจะกลับมามองเห็นอีกอะเป็นไปได้ไม่มีทางมีทางผมเป็นหมอนะผมถึงมาหาหมอกวนตีนเขมับแม่หมอหมอหมอหึโอ้หพอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อยนี่แต่หมอจะบอกคุณนะว่าคนตาบอดเนี่ยมีอยู่สองประเภท หนึ่งคือประเภทที่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดเขาเรียกตาบอดน่ารักสองสอง,สองคือประเภทที่ไม่ยอมรับว่าตัวเองตาบอดไอ้ประเภทเนี้ยเขาเรียกตาบอดหน้าทีนี่คุณคุณฟังผมพูดอยู่ปะเนี่ยคิดอะไรลุกเดินอยู่อผมขอโทษด้วยนะผมไม่สามารถรักษาคุณได้จริงได้สิผมมีเงินผมสามารถจ้างใครก็ได้เงินเนี่ยมันฟาดหัวใครได้เงี้นนะ มันจะฟาดหมอฟาดพยาบาลพูดง่ายๆเนี่ยหมอกับพยาบาลเนี่ยก็คือขี้ข้าผมนี่แหละคยไม่ไหวรล้วุ๊บรักากบอดตากยุงมาโอ้ยขอหน่อยเถอะหมอเอ้าโห่ันีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อยคงการแล้วว่าคุณต้องรักษาผมไม่ได้ไม่มีปัญหา งั้นผมก็จะไปแต่โรงบาลเนี่ยมีแผนกขมับไหม